อย่างนี้อย่างนี้
ประธานขออภัยเจ้าอาวาสด้วยนะคะ โอเค น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
กุ้งครับ
น้องชื่อ
กุ้งครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้ ชอบชี้นิ้วจังเลย
สั่งงานนะไว้ได้ซิล
เอาไว้ดักพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ
ป๊อปครับ
พี่ชื่อ
ป๊อปครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ป๋า
ป๋าจ๋าเชิญผู้อาวุโส ระวังพลัดไฟ โอเค ป๋าชื่ออะไรป๋าชื่ออะไรป๋าชื่อ
ลงครับ
ป๋าชื่อ
ลงครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้โอเค
รู้สึกไม่เด็ดเลยอะตอนอยู่โชว์รูมมันเด็ดกว่านี้
โอเคต่อไป น้องชื่อ
ชื่ออะไร
น้อง
ชื่ออะไร น้องชื่อ
ขวัญค่ะ
น้องชื่อ
ขวัญค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร ค่อยๆค่อยๆ
พยุงพยุง
เดี๋ยวกระดูกหัก
พยุง
เอาหนึ่งสองสามน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องอีกค่ะ
น้องชื่อ
อีกค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่าอย่าง
โอ้ยอย่าแรงฮะเดี๋ยว ขัดยอกฮะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องชื่อ
ตั้มครับ
น้องชื่อ
ตั้มครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้
อันนี้ไม่ตั้มแค่ชื่อนะครับตั้มด้วยลีลาด้วย
นี่คือว่าสิ่งที่ไม่มีใครเห็นที่ไหนมาก่อนอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
แวนค่ะ
น้องชื่อ
แวนค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
บ่
าวบ่าวคนไหนไม่มีคู่เชิญทางนี้ค่ะ น้อง
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ชื่ออีทครับ
น้องชื่อ
ชื่ออีทครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้ โอ้ยเห็นดูหิน
หินเคาะเลยหินเคาะเลย
หินเคาะเลยค่ะ น้อง
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเคตบมือให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยว
มีคนจำได้
คะแนนตัดสินตอนนี้จะอยู่ที่ผู้จัดการสาขาว่า สองคนเลยค่ะ พี่รัฐกับ ทีละคนโอเค สาขาตะกั่วป่าขอเสียงหน่อย น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
ไปครับ
น้องชื่อ
ไปครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเค
ครับขอเชิญพี่รัฐครับ
ตะกั่วป่ามาแบบนิ่มๆดูเด็ดข้อเด็ดของสาขาโคกลอยพี่อีทกองเชียร์
ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาครับ หยิบมือถือขึ้นมาเปิดไลฟ์สด
ทำตามเสียงกรี๊ดพนักงานค่ะ
เดี๋ยว พนักงานโคกลอยอยากได้ท่าไหนจากผู้จัดการ
พี่ชายอยาก
อยากได้ท่าไหนนะครับ
พี่ชายอยากได้ท่านี้ น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า
ปีศาจเห
รอบนี้คือเปิดหมดนะเปิดหมด
ไม่ใช่พี่เอาคืน
เอาคืน
พี่เอาคืน
ปีศาจเหได้นะ
พี่ทนมานานแล้วพี่เอาคืน
รู้สึกเหมือนเก็บกด
เสียงกรี๊ดมาก่อน
เสียงกรี๊ดสาขาโคกลอยตะกั่วป่า
อะไรนะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ
ขามันต้องกว้างได้องศา
ต้องเบะอีกนะ
เดี๋ยวขอแบบ slow motion แบบ5 รอบ
ฮะ slow เลย
ชอบ
แต่ว่าขามันต้องกว้างด้วยนะ
ไม่ค่อยๆกว้างค่อยๆกว้าง
ค่อยๆเบะออก
มันจะค่อยๆกว้างค่อยๆกว้าง
แม่เราไม่ยอมนะแม่ขายที่หน้าทรายหมด หนูช่วย ป๋าขอพื้นที่นิดนึง ขอพื้นที่นิดนึง พี่อีท มาช่วยแม่ก่อนเลยพี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปด้วย
รู้สึกประโดนเรียกพี่ป๊อปเหงื่อแตกนะ
เราเอาคืน
นะครับขอเชิญเซลบอล ขึ้นประจำหน้า ไปทำขวัญนาคเลยครับ
เสียบอลด้วยเหรอเสียบอลด้วย ทำขวัญนาค
น้องออฟ น้องออฟช่วยดิ
มา
ออฟ
ตัวแทนสีฟ้าครับตัวแทนสีฟ้า
สีฟ้าไปสีฟ้า
ดู
ฉีกขาค่ะ ใครฉีกได้ดีที่สุดหมายความว่าองศามันดีสุด
ขอแบบค่อยๆฉีกค่อยๆฉีก
ป๊อปค่อยฉีกด้วยเหรอ
เป็นฉีกเรื่อยๆฉีกเรื่อย
ทุกคนช่วยร้องเพลงหน่อยค่ะ
ก็ถ่ายวิดีโออยู่
ๆน้องชื่ออะไร